ที่องค์การนาโต้เริ่มซ้อมรบนิวเคลียร์ท่ามกลางความตึงเครียดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นาโต้นั้นได้เริ่มซ้อมรบนิวเคลียร์ประจำปีที่วางแผนมานานซึ่งวางแผนมาตั้งแต่ก่อนเกิดสงครามยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะ
ครับ
ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นทางตะวันตกเฉียงเหนือของยุโรปนะ ในจังหวะที่ความตึงเครียดในสงครามยูเครนก็ยังระอุอยู่ และท่าทีของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียก็ยังมีนะฮะที่จะขู่ว่าจะใช้ทุกวิถีทางในการปกป้องดินแดนของรัสเซียนะครับ สิบสี่ ชาติสมาชิกจาก สามสิบ ประเทศสมาชิกนาโต้นั้นเข้าร่วมซ้อมรบครั้งนี้นะ เรียกว่า Steadfast Noon เมื่อวันจันทร์ในพิกัดที่ห่างจากพรมแดนรัสเซียอย่างน้อย หนึ่งพัน กิโลเมตร โดยมีการใช้เครื่องบินรบราว หกสิบ ลำในการซ้อมรบครั้งนี้นะครับ นาโต้ระบุนะครับว่าการซ้อมรบดังกล่าวนั้นจะเกิดขึ้นในเบลเยียม ซึ่งเป็นเจ้าภาพซ้อมรบ Steadfast Noon ครั้งนี้นะฮะ รวมถึงบริเวณทางทะเลเหนือและอังกฤษด้วยนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับการซ้อมรบครั้งนี้เกิดขึ้น คาดว่าจะสิ้นสุดในเดือนตุลาคมนี้นะฮะ และไม่ให้สื่อมวลชนนั้นเข้าไปเก็บภาพในการซ้อมรบด้วยครับคุณสมพศ
ครับสำหรับสถานการณ์ในยูเครนเองก็ต้องบอกว่ามีการโจมตีกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ กองทัพรัสเซียระดมโจมตีทางอากาศในหลายเมืองของยูเครนอย่างต่อเนื่องในวันอังคาร พุ่งเป้าทำลายระบบโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในยูเครนนะครับ ไคไลโล โทโมเชนโก รองผู้อำนวยการทำเนียบประธานาธิบดียูเครนบอกว่ารัสเซียระดมโจมตีแหล่งจ่ายพลังงานแห่งหนึ่งในกรุงเคียฟนะครับ ซึ่งการโจมตีทางอากาศ สองใน สาม ครั้งทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักต่อแหล่งจ่ายพลังงานในเมืองดานิโปด้วย ทางด้านวิตาลี คริสโกครับนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟบอกว่ามีรายงานเหตุระเบิดหลายจุดทางตอนเหนือของกรุงเคียฟที่เป็นพิกัดของระบบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญนะครับจนทำให้ประชาชน ไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าใช้หลังจากการโจมตีดังกล่าว ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับทวีต ในวันอังคาร
Відбувається нова російська атака дронами її життя.
ว่าการก่อการ ร้ายของรัสเซียมุ่งเป้า โจมตี แหล่งพลังงานและระบบโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของยูเครน
Світ може і повинен зупинити цей терор. Коли ми кажемо про потребу України
และระบุนะครับว่านับตั้งแต่วันที่ สิบตุลาคมเป็นต้นมา
у засобах протиповітряної, протиракетної оборони, ми кажемо про реальне життя,
โรงไฟฟ้ายูเครนถูกทำลาย ไปกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิดไฟฟ้าดับทั่วประเทศ
які забирають
และว่าไม่มีพื้นที่หลงเหลือสำหรับการเจรจากับระบอบปูตินอีกต่อไปแล้วนะครับ
терори.
หลังการระดมโจมตีทางอากาศของรัสเซียด้วยเครื่องบินรบและโดรนที่กรุงเคียฟในวันจันทร์ ผู้นำยูเครนเรียกร้องให้ชาติพันธมิตรส่งอาวุธป้องกันภัยทางอากาศเข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกด้วยครับ
ครับและล่าสุดนะครับ เยนสโตเทนเบิร์ก เลขาธิการนาโต้ก็เปิดเผยในวันอังคารว่าจะจัดส่งระบบต่อต้านโดรนให้แก่ยูเครนเพิ่มเติมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ เพื่อช่วยยูเครนปกป้องประเทศจากคลื่นการระดมโจมตีด้วยโดรนจากอิหร่านที่รัสเซียนำมาใช้ในการโจมตีครั้งนี้ ทางกระทรวงกลาโหมของอังกฤษระบุในวันอังคารนะครับว่านอกเหนือจากการโจมตีด้วยโดรนแล้วรัสเซียนั้นยังระดมใช้ขีปนาวุธร่อนในการโจมตีระยะไกลกับยูเครนมากขึ้นนะครับด้านโฆษกทำเนียบขาวกล่าวว่าการโจมตีด้วยโดรนของรัสเซียนั้นแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของประธานาธิบดีปูตินและบอกนะครับว่าสหรัฐนั้นจะถือว่ารัสเซียต้องรับผิดชอบกับอาชญากรรมสงครามของรัสเซียครั้งนี้ครับ
ครับขณะเดียวกันนะครับคุณรัฐพลอิหร่านก็เตรียมส่งขีปนาวุธและโดรนเพิ่มให้กับรัสเซียด้วยนะครับตามการยืนยันของเจ้าหน้าที่ระดับสูงและนักการทูตอิหร่านเองนะครับซึ่งก็อาจเป็นท่าทีที่สร้างความขุ่นเคืองให้แก่ชาติตะวันตกและสหรัฐนะครับท่ามกลางสงครามยูเครนหนึ่งในนักการทูตอิหร่านรับทราบเรื่องข้อตกลงจัดซื้ออาวุธระหว่างรัสเซียกับอิหร่านในช่วงเวลาที่รองประธานาธิบดีอิหร่านมูฮัมหมัดม็อกเบอร์พร้อมเจ้าหน้าที่ระดับสูงอิหร่านเยือนกรุงมอสโกเมื่อ
ครับ
หก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ โดยเปิดเผยกับรอยเตอร์สว่ารัสเซียได้สั่งซื้อโดรนและขีปนาวุธที่มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะขีปนาวุธในรุ่นฟาเตและโซฟากาของอิหร่านนะครับ ทางด้านแหล่งข่าวซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ชาติตะวันตกรับทราบเกี่ยวกับประเด็นนี้ แล้วก็ยืนยันกับรอยเตอร์สว่ามีการทำข้อตกลงระหว่างอิหร่านกับรัสเซียเกิดขึ้นจริงเมื่อวันจันทร์นะครับทำเนียบขาวบอกว่าอิหร่านอาจไม่พูดความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้และปฏิเสธเรื่องการจัดส่งอาวุธให้กับรัสเซียได้ ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐบอกว่าอิหร่านละเมิดมติคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาตินะครับ โดยก่อนหน้านี้ยูเครนรายงานว่ารัสเซียใช้โดรนที่ผลิตโดยอิหร่านชาเฮดหนึ่งสามหกในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แต่อิหร่านปฏิเสธและการได้เห็นขีปนาวุธอิหร่านเพิ่มเข้ามาในกองทัพรัสเซียนอกเหนือจากโดรนในสงครามยูเครนก็จะยิ่งสร้างความตึงเครียดระหว่างอิหร่านสหรัฐและชาติตะวันตกมากยิ่งขึ้นนะครับ ทางด้านรัสเซียเองก็ปฏิเสธว่ากองทัพรัสเซียไม่ได้ใช้โดรนจากอิหร่านในการโจมตียูเครนนะครับ และทางโฆษกดิมิทรีเพสคอฟของรัฐบาลรัสเซียก็บอกว่ารัฐบาลเครมลินไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการใช้โดรนของอิหร่านแต่อย่างใด นะครับ
Нет, мы не располагаем такой информацией, используется российская техника.
อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องผลสำรวจว่าชาวยูเครนตอนนี้มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสงครามที่กำลังเกิดขึ้นครับ
ชาวยูเครนสนับสนุนสงครามนะบอกว่าจะต้องสู้จนกว่าจะคว้าชัยนะฮะผลโพลจากแกลลอปเนี่ยเปิดเผยเมื่อวันอังคารนะระบุว่าชาวยูเครนส่วนใหญ่ยังคงต้องการต่อสู้ต่อไปนะครับในสงครามรัสเซียยูเครนที่ทั่วโลกต่างเคยคาดครั้งหนึ่งว่ายูเครนนั้นอาจจะแพ้อย่างรวดเร็วแต่ก็ยืดเยื้อมาเดือนที่แปดนะครับชาวยูเครนที่ตอบแบบสอบถาม
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะบอกว่ายูเครนนั้นควรสู้ต่อไปจนกว่าชนะสงครามรัสเซียโดยมีเพียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สนับสนุนการเจรจาเพื่อยุติสงครามนะครับ ผลสำรวจครั้งนี้จัดทำขึ้นเมื่อวันที่ สองถึงสิบเอ็ด กันยายนในทั่วทุกภูมิภาคของยูเครนนะครับ รวมทั้งแคว้นดอนบาส ขณะที่กองทัพของยูเครนสามารถยึดพื้นที่หลายส่วนคืนจากรัสเซียได้ แต่ก็ยังคงเป็นช่วงก่อนที่รัสเซียจะยิงขีปนาวุธเข้าโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงที่มีการจัดทำผลสำรวจชาวยูเครนทุกกลุ่ม ส่วนใหญ่นั้นยังสนับสนุนการสู้รบต่อไปจนกว่าจะชนะนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ชาวยูเครนแต่ละกลุ่มนั้นมีระดับการสนับสนุนการทำสงครามที่ต่างกันนะครับ เช่นนะ ชายชาวยูเครน เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนการทำสงครามกว่าจะชนะ เมื่อเทียบกับผู้หญิงนะมี
ครับ
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่มีความเห็นเช่นเดียวกันคุณวัฒน์
ครับ
ขณะเดียวกันนะครับ ชาวยูเครนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ห่างจากการสู้รบยังสนับสนุนสงครามมากกว่าชาวยูเครนที่อาศัยอยู่ใกล้พื้นที่สู้รบนะครับ
อืม ครับ
ตัวอย่างเช่นนะครับที่ อาศัยอยู่ที่เคียฟมี แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่สนับสนุนสงคราม แต่ว่าถ้าไปทางภาคตะวันออกนะที่ มีการต่อสู้กันนะตัวเลขอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะนอกจากนี้นะครับชาวยูเครนมากถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นเห็นว่าการที่ยูเครนจะชนะสงครามครั้งนี้ได้ก็คือจะต้องยึดดินแดนของยูเครนคืนจากรัสเซียโดยนับตั้งแต่ที่รัสเซียยึดพื้นที่ของยูเครนเมื่อปี สองพันสิบสี่ ซึ่งก็รวมถึงแคว้นไครเมียด้วยครับ